ศิวนันท์มีดหมอสวัสดีค่ะค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้จะมารีวิวมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะ เรามารับชมความสวยงามของมีดกันเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ มีดเล่มนี้เคยรีวิวแล้วนะคะ แต่คุณลูกค้าเรียกร้องขอชมอีกรอบนึงนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ค่ะ เก่าเดิมๆเลยนะคะ ค่ะ ขนาด เก้า นิ้วรวมด้ามและฝักนะคะ เฉพาะใบ ห้า นิ้วค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ เรามารับชมความสวยงามของใบมีดกันนะคะ ค่ะ เป็นลายจักรนารายณ์นะคะ เป็นลายที่หายากนะคะ ค่ะ ด้ามและกันแน่นนะคะ ค่ะ งาก็ฉ่ำนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ค่ะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ที่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด นะคะ ค่ะศิวนันท์มีดหมอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ